สวัสดีครับ ผมธราหรรัตน์จากบริษัท AURAS ประเทศไทยจำกัดนะครับ วันนี้จะมาสาธิตชุดผลิตไฟฟ้าใช้เองนะครับ ชุดผลิตไฟฟ้าใช้เองของเรานี้นะครับ เป็นชุดผลิตไฟฟ้าที่ใช้งานได้จริงนะครับ รุ่น AR หนึ่งพัน นะครับ เรามาดูกันว่าการใช้งานใช้งานยังไง แล้วมีประโยชน์มีประสิทธิภาพใช้งานได้มากน้อยขนาดไหนนะครับ ตามผมไปดูครับ ส่วนประกอบหลักๆนะครับ มีอยู่ สาม ส่วนด้วยกันนะครับ ส่วนที่หนึ่งครับเป็นแผงโซล่าเซลล์นะฮะขนาด สามร้อยสามสิบ วัตต์นะครับ ตัวที่สองครับก็คือชุดที่ท่านเห็นอยู่ตัวนี้เลยก็คือชุดควบคุมหรือว่าชุด control นะครับ ชุดนี้จะเป็นชุด control ของ AURAS ทั้งหมดเลยนะครับ และส่วนที่สามนะครับก็จะเป็นแบตเตอรี่นะฮะที่เราใช้ใช้วันนี้ใช้กัน สอง ตัวนะครับ แบตเตอรี่ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับใช้ สอง ตัว ทีเนี้ยเรามาดูว่าใช้งานยังไง ใช้งานได้ง่ายๆ ใช้งานได้ยังไง เรามาดูครับผมครับเริ่มต้นจากการที่เราแค่ต่อนะฮะต่อสายไฟนะฮะจากตู้ control นี้เข้าที่แบตเตอรี่นะครับเข้าที่แบตเตอรี่แค่นี้พอนะครับเข้าที่แค่แค่นี้พอแล้วหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็จะมาเปิดใช้งานนะครับ เปิดใช้งาน เปิดใช้งานยังไงอ่ะเริ่มต้นที่เราจะเปิดเบรกเกอร์ขึ้นก่อนนะครับเบรกเกอร์ตัวนี้นะครับ เปิดเรียบร้อยนะฮะไฟเข้าเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เปิดที่ตู้ control ตรงนี้นะฮะเปิดอ่ะก็จะมีเสียงนิดนึงนะฮะก็รับทราบว่าทำงานแล้วนะครับ แล้วหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็มาเปิดที่เบรกเกอร์ด้านข้างนี้นะครับ เพื่อใช้งานนะตอนนี้ไฟก็มาหล่อเลี้ยงที่ตรงเต้ารับตรงนี้แล้วนะครับอ่ะผมจะขยายเต้ารับตรงนี้ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ก็โดยการที่ต่อสายไฟนี้เข้าไปนะครับ ต่อสายไฟนี้เข้าไปนะครับ ต่อแล้วนะครับ อ่านะครับเราเปิดสวิตช์นิดนึงนะครับ อ่าไฟเข้ามาแล้ว จะมาละจะมาสาธิตเลยว่า จะมาสาธิตเลยว่า แต่ละอย่างแต่ละอย่างใช้กับอุปกรณ์อะไรบ้างอ่ะเอางานหนักๆก่อนแล้วกัน สว่านก่อนแล้วกันนะครับ สว่านก่อนแล้วกันว่าใช้กับสว่านได้ไหมนะครับ ดูชัดๆนะครับ ดูชัดๆเลยอ่ะนะครับ เสียบปลั๊กไฟไปนะครับ ดูการทำงานของสว่านนะครับ ดูนะครับ โอ้โหโหเยี่ยมใช้งานได้จริงนะครับอ่ะดูต่อตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่งานช่างก็ใช้งานกันเรียกเขาเรียกลูกหนูเนาะเรียกลูกหมูนะเขาเรียกลูกหมูนะครับเอามาดูนะครับ เสียบปลั๊กเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะดูนะครับเอานะครับ ลูกหนูนะครับ ลูกหมูนะครับอ่ะดูนะครับการใช้งานนะครับ นะครับ อ่า เรามาดูอุปกรณ์ชิ้นต่อไปครับ ให้เห็นกัน ทุกๆอย่างเลยให้เห็นกันชัวร์ๆเลยนะครับอ่ะเรามาดูไฟสว่างที่ติดตั้งภายในบ้านนะครับ ว่าใช้งานได้ไหมนะฮะเสียบปลั๊กเลยนะครับ อ่า ติดนะครับ ไม่ว่าไฟจะมีกี่หลอดได้ได้หมดเลยนะครับอ่ะตัวต่อไปครับจะเป็นตัวโน้ตบุ๊กเนาะโน้ตบุ๊กเพราะว่าเราใช้งานกันเยอะเลยอ่ะเปิดสวิตช์นะครับอ่ะเดี๋ยวผมเสียบปลั๊กก่อนนะครับเสียบปลั๊กก่อนนะครับ นี่ไงนะฮะดูนะครับเสียบปลั๊กนะครับ เสียบต่อกันไปเลยนะครับโน้ตบุ๊กนะครับ เปิดแล้วนะครับมีเสียง เครื่องกำลังบูตสักพักหนึ่งเดี๋ยวหน้าจอจะขึ้น อ่าช่วงขณะที่ช่วงขณะที่รอหน้าจอบูตเครื่องอยู่ผมเปิดพัดลมต่อเลยนะผมเปิดพัดลมต่อเลยนะครับ พัดลมนะครับเสียบปลั๊กเลยนะครับพัดลม เสียบเข้าไปอ่าหมุนอ่า เห็นไหมครับเร่งเร่ง speed ได้เบอร์หนึ่งนะครับเบอร์สองนะครับเบอร์สาม เห็นไหมครับเปิดต่อไปอีกนะครับเปิดต่อไปอีกเดี๋ยวเราหันกลับมาดูที่โน้ตบุ๊กนิดนึงนะฮะกำลังบูตเครื่องอยู่นะฮะกำลังบูตเครื่องอยู่สักพักหนึ่งอ่ะทีนี้มาดูตัวต่อไปเลยตัวนี้นะฮะตัวรุ่น AR หนึ่งพัน เนี่ยใช้กับตู้เย็นได้ด้วยนะตู้เย็นนี้ดูก่อนนะครับผมยังไม่ได้เสียบปลั๊กนะฮะไฟยังไม่ติดนะครับไฟยังไม่ติดนะครับอ่ะทีนี้ผมจะเสียบปลั๊กแล้วทีนี้นะครับ เห็นไหมสายไฟมานะครับสายไฟมานะครับเสียบปลั๊กเข้าไปนะฮะดูที่ตู้เย็นนะครับ เสียบปลั๊กนะครับ เห็นไหม โอ้โหไฟติดแล้วเรียบร้อยใช้งานได้จริงนะฮะใช้งานได้จริงเลยอย่างเงี้ยสบายสบายเลยยิ่งตู้เย็นนะฮะ ทุกๆคนก็จะบอกว่า ใช้งานที่บ้านเปลืองค่าไฟมากวันนี้ไม่ต้องเสียค่าไฟแล้วนะครับอ้าวหันกลับมาดูที่โน้ตบุ๊กนะครับโน้ตบุ๊กฮะซูมเข้ามาใกล้ๆเลยครับซูมเข้ามาใกล้ๆเลยนะครับเห็นไหมครับโน้ตบุ๊กทำงานได้เห็นไหมฮะอุปกรณ์พวกนี้ทุกอย่างทำงานได้จริงนะครับทุกอย่างทำงานได้จริงนะครับไม่ว่าจะเป็นทีวีนะฮะทีวีก็ใช้ได้วันนี้ไม่มีตัวอย่างทีวีนะครับอุปกรณ์ทุกอย่างใช่ไหมฮะผมยังเปิดทุกอย่างยังทำงานได้ปกติหมดเลยนะฮะกดทำงานได้ปกติเลยทีวีนะครับ อีกอะไรฮะที่ยังไม่ได้มีในนี้นะฮะที่อุปกรณ์ที่ไม่เกิน หนึ่งพัน วัตต์สามารถใช้กับอุปกรณ์ชุดนี้ได้ทั้งหมดเลยนะครับที่สำคัญครับประหยัดค่าไฟนะครับวันนี้เรารับแสงจากโซลาร์เซลล์มาเก็บไว้ที่แบตเตอรี่แล้วก็จ่ายมาที่ตู้ control AURAS ของเราทำงานได้ทุกอย่างเลยนะครับนี่คือใช้ได้จริงนี่คือชุดผลิตไฟฟ้าใช้ได้เองโดยที่ไม่ต้องง้อกระแสไฟฟ้าจากโรงงานผลิตไฟฟ้าได้เลยนะครับวันนี้เรามาสาธิตประมาณนี้นะครับท่านที่สนใจนะฮะท่านที่สนใจนะครับก็สามารถที่จะติดต่อเบอร์โทรนี้ได้เลยหรือนะฮะติดต่อกับตัวแทนจำหน่ายชุดผลิตไฟฟ้า AURAS นะฮะชุดไฟฟ้าใช้เอง AURAS ได้แล้ววันนี้ทั่วประเทศเลยนะครับ วันนี้พบกันแค่นี้ก่อนนะครับ โอกาสหน้าเดี๋ยวมีคลิปดีๆ ส่งมาให้ทุกท่านชมกันสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ